สาวญี่ปุ่นสองคนนี้ พวกเธอมีชื่อว่าโมโมะและนางิ พวกเธอทั้งสองคนได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เป็นเวลา ห้า วัน เพราะว่าพวกเธอนั้นอยากจะมาท่องเที่ยว และสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย พร้อมไปกับการลิ้มลองอาหารของเมืองไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยกันว่าอย่างไรบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตาม ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ โมโมะและนางิ พวกเธอก็ได้อยู่ที่สนามบินฮาเนดะที่ประเทศญี่ปุ่น พวกเธอทั้งสองคนบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะว่าเรารักประเทศไทยมากๆ แล้วคนไทยก็ใจดีกับเรา นั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเราเดินทางมาเที่ยวที่นี่ ต่อมาพอถึงเวลาเที่ยวบินแล้ว พวกเธอก็ได้ไปขึ้นเครื่อง และได้มุ่งหน้าเดินทางไปประเทศไทย ในระหว่างที่นั่งเครื่องบินอยู่นั้น โมโมะเธอก็ได้กินอาหารบนเครื่อง เธอบอกว่าขนมปังบนเครื่องบินอร่อยมาก ในเวลาต่อมา เมื่อพวกเธอเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว พวกเธอก็ได้ออกมาจากสนามบิน และได้เดินทางมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอมาถึงก็ได้มีพนักงานของทางโรงแรมมาคอยต้อนรับพวกเธอ พวกเธอบอกว่าพนักงานที่นี่พวกเขาสุภาพมากๆ ต่อมาพวกเธอก็ได้เข้าไปเช็คอิน และก็ได้ขึ้นห้องพักของพวกเธอ พอพวกเธอเข้ามาภายในห้องแล้ว พวกเธอทั้งสองคนก็บอกว่าห้องพักของเราสวยมาก ฉันคิดว่าคืนนี้เราน่าจะนอนหลับสบายเลย แถมที่ริมระเบียง เราก็ยังสามารถที่จะเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาได้จากตรงนี้ มันยอดเยี่ยมจริงๆ ในเวลาต่อมา พอตกเย็นแล้ว พวกเธอก็ได้ไปแต่งตัว และได้ออกมาจากห้องเพื่อมาทานอาหารค่ำที่โรงแรม เมื่อพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้มานั่งที่โต๊ะ แล้วก็ได้ทานอาหารกัน พวกเธอบอกว่าอาหารของโรงแรมมันอร่อยมากๆ หลังจากที่พวกเธอทานอาหารเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ออกมาจากโรงแรม และได้พากันเดินทางมาที่ถนนข้าวสาร เพื่อที่จะมาเดินเล่นและปาร์ตี้แถวนี้ พอพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้เดินเข้าไปภายในถนนข้าวสาร พอเดินมาได้นิดหน่อย โมโมะเธอก็ได้เห็นกับเม่นแคระ เธอจึงได้เดินเข้าไปดูมันใกล้ๆ โมโมะเธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ ต่อมาพอพวกเธอเดินมาได้สักพักหนึ่ง โมโมะกับนางงิจัง พวกเธอก็ได้เห็นกับร้านขายแมลงทอด พอพวกเธอเดินเข้ามาดูของขายใกล้ๆ ตัวของโมโมะเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่ไม่ได้ขายเพียงแค่แมลงทอดอย่างเดียว แต่ยังมีอย่างอื่นขายอีกด้วย จากนั้นโมโมะเธอก็เลยได้ซื้อปลาไหลเสียบไม้มาลองกิน จนนางงิจัง เธอต้องถามกับโมโมะว่าเธออยากจะลองกินมันจริงเหรอ โมโมะเธอจึงตอบว่าใช่ พอโมโมะเธอได้ลองกินปลาไหลเสียบไม้ดูแล้ว นายงิจังก็ได้ถามกับเธอว่ามันอร่อยไหม โมโมะเธอจึงตอบมาว่ามันก็อร่อยดีนะ แต่อร่อยแบบแปลกๆ พอโมโมะเธอกินจนหมดแล้ว เธอก็ได้พานางิจังมานั่งที่โต๊ะหน้าร้านผับแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมาดื่มกันนิดหน่อยก่อนที่จะเดินทางกลับ ในวันต่อมาพวกเธอก็ได้ล่องเรือไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก โมโมะเธอบอกกับนางงิจังว่าฉันเคยมาที่นี่เมื่อปีก่อนแล้ว และที่นั่นมันก็น่าทึ่งมากๆ มันมีทั้งของอร่อยๆ และก็มีของที่ระลึกที่สวยสุดๆ ฉันบอกได้เลยว่าเธอต้องชอบมันอย่างแน่นอน พอพวกเธอเดินทางมาถึงแล้ว เรือก็ได้มาเทียบท่าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จากนั้นพวกเธอจึงได้พากันมานั่งที่โต๊ะ และได้สั่งอาหารกัน พออาหารมาเสิร์ฟแล้ว พวกเธอก็ได้มาทานอาหาร พวกเธอบอกว่าอาหารของร้านนี้อร่อยมาก แต่ต้มยำกุ้งก็เผ็ดสุดๆ ต่อมาหลังจากที่พวกเธอทานอาหารเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ล่องเรือมาถ่ายรูปกับลิงลม หรือว่านางอาย โมโมะจังเธอบอกว่ามันน่ารักจริงๆ มันตัวเล็กแถมตาก็กลมโต พวกเราชอบมันมากๆเลย หลังจากนั้นก่อนที่พวกเธอจะเดินทางกลับ พวกเธอก็ได้เดินทางมาที่ไทเกอร์พาร์คเพื่อมาถ่ายรูปกับเสือ พอถ่ายรูปเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้โชว์รูปที่พวกเธอได้ถ่ายกับเสือ พวกเธอบอกว่าตอนที่เข้าไปถ่ายรูปกับมัน มันน่ากลัวมากๆ แต่ว่าเสือกลับไม่ดุร้ายอย่างที่คิด ในเวลาต่อมา พวกเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพัก จากนั้นจึงมาทานอาหารที่โรงแรม พวกเธอบอกว่าอาหารของโรงแรมมันอร่อยมาก ต่อมาหลังจากที่พวกเธอทานอาหารเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกันไปต่อที่ตลาดจอร์จแฟร์ โมโมตันเธอบอกว่าที่ฉันพานางิจังมาที่นี่ เพราะว่าพวกเราจะมาซื้อชุดว่ายน้ำกัน ในระหว่างที่พวกเธอเดินเล่นอยู่นั้น ก็ได้มีชายไทยคนหนึ่งทักทายกับพวกเธอโดยภาษาญี่ปุ่นว่าพวกคุณน่ารักมาก เมื่อพวกเธอได้ยินแบบนั้น พวกเธอก็รู้สึกเขินมากๆ ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้ออกมาจากห้องพัก และลงมาทานอาหารเช้าที่โรงแรม ในขณะที่กำลังจะทานอาหาร โมโมตัน เธอก็ได้สังเกตเห็นซาลาเปาไส้ถั่วแดง เธอจึงได้หยิบซาลาเปามาลองกิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยจัง พอเธอทานซาลาเปาหมดแล้ว เธอก็ได้ไปกินอาหารอย่างอื่นต่อ พอพวกเธอทานอาหารเสร็จแล้ว หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ออกเดินทางกันมาที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อที่จะมาช้อปปิ้ง ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินชมสินค้าและอาหารภายในห้าง จนไปเห็นกับร้านขายทาโกยากิ พวกเธอบอกว่าปกติแล้วทาโกยากิมันควรจะมีแค่ปลาหมึกอย่างเดียวไม่ใช่หรอ แต่ทำไมที่ประเทศไทยทาโกยากิถึงมีหลากหลายไส้แบบนี้ มันน่าทึ่งจริงๆ พอพวกเธอเดินดูอาหารกันไปเรื่อยๆ พวกเธอก็ได้ตัดสินใจซื้อบาร์บีคิวมากิน เมื่อพวกเธอหาโต๊ะนั่งได้แล้ว พวกเธอก็ได้มาลองกินบาร์บีคิว โมโมะกับนางงีจัง พวกเธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ ต่อมาหลังจากที่พวกเธอเที่ยวชมภายในห้างเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้มาเที่ยวร้านสปาแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมานวดผ่อนคลาย โมโมะเธอได้ถามกับนางงีว่ามันเป็นยังไงบ้าง นางงีจังเธอเลยได้บอกว่ามันสบายตัวมากๆเลย ในเวลาต่อมาพอตกเย็นแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม จากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็บอกว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเราแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้พวกเราจะต้องเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น ฉะนั้นแล้วเราคิดว่าคืนนี้เราจะไปปาร์ตี้กันให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ในเวลาต่อมา พวกเธอก็ได้เดินทางกันมาที่สวนสนุกแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเธอเดินเข้ามาข้างใน โมโมะกับนางงีจัง พวกเธอก็ได้เห็นกับคฤหาสน์ผีสิง พวกเธอบอกว่ามันดูน่าท้าทายมากๆ ฉันอยากจะเข้าไปในนั้นจัง ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินกันไปเรื่อยๆ จนไปถึงท่าเรือ เมื่อพวกเธอมาถึงแล้ว พวกเธอก็ได้ขึ้นไปบนเรือ เพื่อมาปาร์ตี้และชมการแสดงรำไทย ภายในเรือลำนี้ ในวันต่อมา พวกเธอก็ได้เดินทางกันมาที่สนามบิน เพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น ก่อนที่พวกเธอจะกลับ พวกเธอก็ได้มาบอกความรู้สึกและประสบการณ์ เกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเธอว่า พวกเราสนุกมากๆ เพราะว่าที่ประเทศไทยมีอะไรหลายๆ อย่าง ให้พวกเราได้ทำมากมายเลย และที่นี่ก็มีของกินที่แปลก และก็อาหารที่อร่อย มันช่างเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าจริงๆ พวกเรารักประเทศไทยมาก ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง พวกเราจะเดินทางมาเที่ยวที่นี่อีกอย่างแน่นอน เมื่อพวกเธอพูดเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น และเรื่องราวของพวกเธอก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ